stream จะไม่ขึ้นนะ เนี่ยกูพอกูปิดไว้ก่อน ปิดใน stream ไว้ โอเค รอแป๊บหนึ่งน่าจะขึ้นแล้วแหละ โอเค ขึ้นแล้ว แล้วก็ทำการเปิดเสียงของนโมขึ้นมา โอเค ก็เข้ามา stream แล้ว ย่า โอ้โห โหลดแป๊บ <laughs> แหลกทันที ว้าว อ่า นโมเข้า อ่า เข้าเบสบอลเลย เข้าเบสบอลของ Roblox เลย แหลกๆจังวะ เข้า Roblox เลย เข้า เข้าเบสบอลเลย เบสบอล ได้ยิน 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 แต่เกิดถ้าไม่อยากได้ยินก็ ไม่ให้ได้ยินก็ทำได้นะ แต่กูก็ไม่ทำไง แต่กูปรับ cooldown ไว้เท่าไหร่วะ กูหน่วงเวลาเท่าไหร่วะ ไม่ได้หน่วงเวลาหาอะไรเลย กูก็จำไม่ได้ละ อาจจะไม่ค่อยแหลกอะไรแต่ก็แหลกอยู่ ไม่เป็นไร มาตัดล็อก ใครไม่ว่า ใครจะว่า ใครจะมาดูคลิปไอ้ไง ใครจะมาดูเรา โอเค ไม่เป็นไร กูก็ดังไม่ต่างจากมือ โอเคครับ โอเคครับ เอาเข้านี่ยัง โอเค ว่ามันมีอะไรแปลกๆไปนะ นี่ไง มันเอาขึ้นมา นี่ไง เฮ้ย ใครดูวะ ใครดูหนึ่งคน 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 ใครดูหนึ่งคนนะ ใครดูหนึ่งคน คอมเมนต์หน่อยสิ ใครดูหนึ่งคน มันต้องมีคน เออ มันเริ่ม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 แรกไง มันก็เลยแรก ส่งรูปอะไรให้กูเนี่ย ส่งรูปอะไรมาให้กูเนี่ย อ๋อ สิบห้า สิบห้าแล้ว ปรับหน่วงอันนี้หน่อยวะ ปรับเน็ตอุปติ ปรับ ปรับเน็ตอุปติให้มันต่ำหน่อย โอ้ ฟัก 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 โอ้ ค้าง โอ้ ไม่นะ เจ็ด กูไปค้างไปแล้ว ว้าว กูยังไม่ได้แดกเลย ไม่ได้ทำหาแดกเลย เดี๋ยว ไม่นะ แหลกขนาดนี้ กูจะ stream ยังไง โคตรแหลกเลยบอกเลย ตอนนี้กู stream ไม่ได้แล้วตอนนี้ <laughs> ค้าง มันเป็นอะไรวะ กูปิด กูเปิดอะไรวะ กูปิด กูไม่ได้ปิดอะไรวะ ใน stream เนี่ย กูปิดอันนี้แบบ หรือว่าตรง ตรงนี้วะ วิดีโอตรง เก้าพัน กว่าเนี่ย แต่กูปรับอันนี้ไว้ พันเก้าร้อยแปดสิบ กว่า เดี๋ยวกู stream ใหม่ก่อน ไม่กูไม่กูรู้แล้วว่าทำไม กูต้องไปปิด stream อีกรอบนึงเอ้ยทำไมเกมคุยมึงแอปไอ้เหี้ยมันเป็นอะไร ไอ้เหี้ยไม่ให้กูมันไม่ให้กู มันไม่ให้กูเนี่ย <laughs> มันไม่ให้กู stream อะขอดู โอเคขอขอกูขอหยุด stream ก่อนเดี๋ยวกูต้องทำใหม่